อันนี้เล่นคนเดียวเหรอคะ อ๋อ ใส่ชุดมันยังไงไหนดูซิ อันนี้จะไปไปไหนน่ะ ไปเดินห้าง
ตัวมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
<laughs>
มันต้องมีคนช่วยถืออ่ะ แล้วตรงนี้ก็ได้ ขึ้นเลยดี
อ่ะ วันๆก็เล่นอยู่คนเดียว เป็นสมัยแม่นี่ต้องเล่นกับแม่ตาย แม่อ้อม <laughs> เล่นตุ๊กตากันวันค่ำ ก่ายจากเล่นตุ๊กตาก็เล่นหมากเก็บ วันนั้นได้มาก็คือเซต ชุดตุ๊กตานี่เนาะ แล้วก็จะมี ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่ได้มาเป่าไปหมดแล้ว
ตัดถือหน่อย
อืม อืม จะไปแล้ว จะไปเที่ยวนะคะ
อันนี้ชื่อผมเขียวอันนั้นชื่ออะไร
หืม
ชื่อผมอะไร ผมเหลืองอันนี้ผมเขียว
อืม เอาชื่อสวยๆหน่อยสิ เธอแต่งตัวจะไปไหนหรอ
อันนี้งานอันนี้งานแต่งจะไป จะไปงานแต่งอันนี้ก็จะไปงานแต่งส่วนอันนี้ก็แต่งงานแล้ว
อืม อืม อืม
อันนี้เป็นผู้ชายเหมือนผู้ชายเหมือนจะเอาเป็นผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย ผู้หญิงอ่ะ
มันก็ตัดผมสั้น
อืม อ่ะเลือกเอาจะเอาอันไหน โอเค
โอ๊ยเปลี่ยนชุดดีกว่าไปดู
อ่ะเปลี่ยนชุดอีกแล้ว อ่ะเปลี่ยนชุดค่ะเปลี่ยนเลย
งานแต่ง งานแต่งเสร็จแล้ว